เราไปซื้อขนมปังนะคะเศษขนมปังแล้วก็มีอาหารปลาที่น้องถืออยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาอาหารปลาให้ที่นี่นะคะนี่นะคะเดี๋ยวเอาเศษขนมปังให้ก่อนนะคะนี่ปลาเยอะมากนะคะดูนะคะทุกคน เอ็นดูจัง และจุดนี้นะคะ ตรงนี้คือน้ำพุร้อนนะคะที่จะพุ่งนะคะจะร้อนมากนะคะ ตรงนี้จะร้อนที่สุดนะคะ แล้วก็มันก็จะถ่ายลงมาในบ่อนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปตามบ่อที่เราต้องไปแช่ใช่ไหมคะนี่นะคะ จุดนี้คือจะร้อนมากๆเลยนะคะ และที่นี่ก็จะมีเป็นออนเซ็นนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบที่จะแช่ตรงแบบที่เราแช่ตะกี้ใช่ไหมคะเราสามารถไปเลือกห้องได้เลยนะคะที่มีออนเซ็นนะคะฝั่งนู้นนะคะ ก็คือมีห้องส่วนตัวให้เราแช่นะคะมีห้องน้ำอะไรให้พร้อมนะคะฝั่งนู้นนะคะ สวัสดีค่ะ ไปตามแพรรี่นะคะ วันนี้แพรพาทุกคนมาที่แม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็คือแม่จันป่าตึงนะคะ ที่นี่มีน้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวแพรจะพาทุกคนนะคะ ไปแช่เท้าที่น้ำพุร้อนนะคะ แช่ฟรีนะคะ ทุกคน มันจะมีหลายบ่อให้เราเลือกตั้งแต่ร้อนจัดแล้วก็ร้อนแล้วก็กลางๆ แล้วก็ร้อนน้อยนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูกันตามแพรมาเลยค่ะ
เหมือนอยู่ในบ่อเลยเนี่ย
ตรงนี้บรรยากาศก็จะดีนะคะ มีบ่อด้วยนะคะ ในบ่อก็จะมีปลานะคะ ทุกคน ดูปลานะคะ เยอะมากเลยคนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะมาลุมนะคะ เราก็ลืมซื้ออาหารปลาให้ค่ะทุกคน น่ารักจังเลยนะคะ ปลาเยอะมากค่ะ ตรงนี้นี่อย่างเยอะค่ะทุกคน เยอะกว่าตะกี้อีกนะคะโอ้เยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลามาให้ดีกว่านะคะ นั่นนะคะเขาซื้อขนมปังมาแล้ว ตรงนู้นนะคะ ว้าว
อ่าชั่วโมงละไอ้ครึ่งชั่วโมงห้าสิบต่อกัน เราไปนั่ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึง บ่อน้ำพุร้อนที่เราจะต้องแช่น้ำแล้วนะคะ บ่อนี้เขาก็ให้ล้างเท้าก่อนที่เราจะลงไปแช่นะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปแช่นะคะ เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูบ่อข้างบนนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ
ดูได้แล้วนะมัน
สาวก่อนแช่น้ำ
เจ้ามันบ่ได้เอาเสือกระเทียมเจ้า
และจุดนี้นะคะ ตรงนี้คือน้ำพุร้อนนะคะ ที่จะพุ่งนะคะ จะร้อนมากนะคะ ตรงนี้จะร้อนที่สุดนะคะ แล้วก็มันก็จะถ่ายลงมาในบ่ออย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปตามบ่อที่เราต้องไปแช่ใช่ไหมคะ นี่นะคะ จุดนี้คือจะร้อนมากๆเลยนะคะ ทุกคน และที่นี่ก็จะมีเป็นออนเซ็นนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบที่จะแช่ตรงแบบที่เราแช่ตะกี้ใช่ไหมคะเราสามารถไป เลือกห้องได้เลยนะคะที่มีออนเซ็นนะคะฝั่งนู้นนะคะก็คือมีห้องส่วนตัวให้เราแช่นะคะมีห้องน้ำอะไรให้พร้อมนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ บ่อนี้นะคะเริ่มต้นนะคะบ่อนี้จะร้อนที่สุดนะคะก็คือใครทนร้อนได้ก็คือบ่อนี้นะคะแต่เขาก็มีหมายถึงว่าลักษณะของ อ่าการแช่ได้ไม่ได้นะคะเขาก็จะเขียนไว้นะคะว่า แบบไหนที่เขาควรแช่แล้วก็ไม่ควรแช่นะคะ อันนี้คือบ่อที่ร้อนมากๆนะคะแล้วก็ไล่ระดับนะคะว่าร้อนแล้วก็ร้อนกลางๆนะคะแล้วก็บ่อท้ายๆก็จะไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก่อนที่เราจะไปแช่นะคะเราก็ต้องไปล้างเท้าข้างล่างนะคะเพื่อจะมาแช่ผ่อนคลายนะคะแต่ว่าแช่น้ำพุร้อนที่นี่นะคะมันช่วยให้เราผ่อนคลายจริงๆนะคะอย่างบางคนที่มีอาการตึงพวกฝ่าเท้าหรือว่า อยากผ่อนคลายอย่างนี้นะคะมันช่วยคลายเส้นได้นะคะช่วยเราหลับสบายด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปแช่นะคะน้องเขาไปซื้ออาหารปลามานะคะเราเอาอาหารปลาไปให้ปลาก่อนนะคะ เราไปซื้อขนมปังนะคะเศษขนมปังแล้วก็มีอาหารปลาที่น้องถืออยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาอาหารปลาให้ที่นี่นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเอาเศษขนมปังให้ก่อนนะคะที่นี่ปลาเยอะมากนะคะทุกคน ดูนะคะทุกคน เอ็นดูจัง อู้ อู้ โหเอ็นดูอ่ะ เอ็นดูเนาะ
เอาอะไรนะ
บาปมากจ้ะ
บ่ออื่นด้วยดิ
นู่นเดี๋ยวเขาไปให้ฝั่งนู้นเออ ว้าวตัวนั้นใหญ่มากเลยอะพิมพ์ ไปถุงตกไปมันคือน้ำ แล้วเขาหลังซื้อขนมปังแห้งแบบเยอะๆมาดีกว่าอย่างนี้มันได้น้อยนะพิมพ์นะ
ไม่ใช่หรอกนะ
มันจะขึ้นให้ไหม เดี๋ยวเราจะล้างเท้าตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเพื่อเพื่อเราจะขึ้นไปแช่นะคะ เราก็จะตักมาล้างเท้าตรงนี้อุ่นๆค่ะ ไม่ร้อนมากนะคะ เราก็จะล้างเท้าให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ที่ยี่สิบองศาก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าบ่อตรงนี้จะแค่ยี่สิบองศานะคะ บริเวณนี้นะคะจะยี่สิบองศานะคะก็จะติดไว้นะคะ แล้วก็มีข้อควรปฏิบัตินะคะเขาติดไว้ตามจุดแต่ละจุดนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่ที่ สี่สิบห้า องศาดีกว่าค่ะทุกคน เป็นนี้นะคะ เป็น สี่สิบห้า องศานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแพรจะแช่บริเวณนี้แหละค่ะ ไม่ร้อนมากแล้วก็ไม่ได้แบบว่าร้อนจัดหรือว่าอุ่นนะคะ นี่นะคะ จริงๆแล้วแถวนี้ก็จะมีนี่นะคะ บ่อที่หนึ่งเนี่ยอุณหภูมิ แปดสิบ องศานะคะ อันนี้สามารถต้มไข่สุกได้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ บริเวณนี้จะร้อนจัดมากเลย แถวนี้นะคะเขาถึงบอกมีป้ายให้เราระวังนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากกินไข่ก็ไปต้มได้เลยนะคะ วิวแถวนี้ก็สวยนะคะ กำลังพอดีนะคะ มาค่ะ มาแช่ด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวมันปรับด้วยนะมัน
รู้สึกสบายมากเลยค่ะ รู้สึกผ่อนคลายนะคะ
เดี๋ยวต้อง ร่างกายกำลังปรับ
ดูเลือดมันเดิน
ไม่อุ่นละ
แล้ววันนี้นะคะ แพรก็ได้แช่น้ำพุร้อนจนเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายเรา รู้สึกว่าจากที่เพลียๆมารู้สึกดีนะคะ ก็ถ้าใครเพลียใครอยู่บริเวณนี้ก็ ลงมาแช่ได้นะคะ ช่วยเราฟื้นฟูร่างกายนะคะ พวกกล้ามเนื้อเราก็จะได้ดี วันนี้แพรก็แช่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือพอแล้วนะคะ งั้นแพร ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปตามแพรรี่ให้ด้วยนะคะ แพรจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็ทำคลิปที่มีประโยชน์อะไรนี้ให้กับผู้ติดตามและผู้ชมทุกๆท่านได้ดูนะคะ งั้นคลิปนี้แพรขอลาไปด้วยน้ำพุร้อนนะคะ ตรงป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้แพรขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ